คลิปจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ชายสองคนสวมชุดสีเข้มสวมหมวกกันน็อกใช้จักรยานยนต์เป็นพาหนะ เดินเข้าไปที่บริเวณป้อมรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยอ้างกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ต้องการพบผู้เสียหาย โดยผู้เสียหายสันนิษฐานว่าชายสองคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุที่อยู่ในเครือข่ายแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมาย จึงเดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจนครบาลธรรมศาลาไว้เป็นหลักฐาน
คือคนสองท่านนี้เขาเข้ามาในบริษัทที่ผมทำงานอยู่ครับก็เข้ามา เอา เบื้องต้นก็คือคุยกับทางรปภของบริษัทนะครับว่าจะเข้า มาหาผมอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าทางเขาไม่ยอมแลกบัตร ทีนี้เขาก็เลยเอารูป บัตรพนักงานครับที่เขาเคย มันเป็นข้อมูลในโทรศัพท์มือถือผมอะครับก็เอาให้เขาดูว่าเขาเอาให้รปภดูว่า มีชื่อคนนี้ทำงานอยู่ที่นี่ไหม
คุณจุฑาทิพย์ จูพัฒนกุลหัวหน้ากลุ่มแอนตี้หมวกกันน็อกออนไลน์กล่าวว่าพฤติกรรมดังกล่าวของผู้ก่อเหตุทั้งสองคน ถือเป็นภัยคุกคามต่อผู้เสียหาย ขณะที่อาจารย์พีรพัฒน์ฝอยทองผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายการเงินแนะนำว่าให้ผู้เสียหายที่ถูกคุกคามจากเครือข่ายแอปเงินกู้ออนไลน์ต้องดำเนินการแจ้งความกับตำรวจ โดยระบุกับเจ้าหน้าที่ว่าประสงค์จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ก่อเหตุ
พูดข่มขู่ก็ไม่ได้แม้ยังไม่มีการทำร้ายร่างกายนะครับจะเป็นการพูดข่มขู่อันนี้ก็ผิดกฎหมายนะครับมีการมาทวงซ้ำๆคือเขาบอกว่าทวงหนี้เนี่ยนะครับตามกฎหมายคือทวงได้ วันหนึ่งเนี่ยนะครับไม่เกิน1ครั้งนะครับ ถามว่ากฎหมายมันคุ้มครองลูกหนี้หรือเปล่าคือกฎหมายไม่ได้คุ้มครองลูกหนี้ขนาดนั้นนะครับเป็นหนี้ก็ต้องใช้เนาะแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในขอบเขต
รู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนวิธีการทวงก็คือจะไม่ส่งข้อความแบบเหมือนเมื่อก่อน ว่าเป็นลิงก์เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นการโทรซะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาทุกอย่างเป็นการโทรหมดเลย
ตำรวจเคยแนะนำว่าหากประชาชนมีความจำเป็นต้องกู้เงิน ควรทำเรื่องขอกู้จากสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ควรไปใช้บริการกู้เงินนอกระบบเด็ดขาด โดยเฉพาะการกู้เงินในรูปแบบออนไลน์เพราะอาจถูกหลอกลวงได้ ขั้นตอนการแจ้งความเกี่ยวกับความผิดทางคอมพิวเตอร์ ให้ผู้เสียหายเตรียมเอกสารส่วนตัว สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานที่พบการกระทำความผิด และถ่ายเอกสารนำไปแจ้งความณสถานีตำรวจท้องที่เกิดเหตุ หรือสามารถเดินทางมาร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.ปอท.ได้เช่นกัน ธีรเดช งามเหลือไทย PBS รายงาน